คำถามแรกเริ่มได้ พี่ชื่ออะไร พี่ชื่อเบิ้มครับ เบิ้มที่แปลว่าใหญ่เบิ้มเบิ้มนี่แหละ ที่พี่ได้ชื่อนี้มานั่นก็เพราะว่าตอนที่พี่เกิดเนี่ย พี่ตัวใหญ่มากๆ ครอบครัวพี่ก็เลยเรียกว่าตัวใหญ่เบอเริ่มนั่นเอง พี่อายุเท่าไหร่ พี่อายุ สิบแปด ขวบครับ <coughs> เอ่อ พี่อายุ ยี่สิบห้า ขวบ อืม โกหกตกนรกนะ เออ ยอมก็ได้ พี่อายุ สามสิบสาม ขวบครับ บางคนเรียกพี่ว่าลุงยังได้เลย ทำไมตั้งชื่อช่องว่า BermZaaa เบิ้มเนี่ยก็คือชื่อพี่ใช่ไหมครับ B E R M แต่ถ้าเกิดตั้งแค่ชื่อเบิ้มเฉยๆเนี่ยมันดูน่ากลัวมันดูไม่ค่อยน่ากดเท่าไหร่ ก็เลยเติมคำว่าซ่าไปด้วย แต่ไม่ใช่ซ่าเดียวนะ ต้องซ่า A สามตัว และนี่คือที่มาของชื่อ BermZaaa นั่นเอง พี่ชอบกินอะไร พี่ชอบกินแทบทุกอย่างในโลกเลย ยกเว้นผักและผลไม้ แต่น้องๆครับ อย่าทำตามนะครับ มันไม่ดี สุขภาพเราจะแข็งแรงเนี่ยต้องกินผักและผลไม้ทุกวัน